คลิปสั้นกำลังจะครองตลาดออนไลน์ครับ ใช่ครับ วันนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเทรนด์ขายของในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี้ยจะเป็นเทรนด์ของการทำคลิปสั้นครับ คุณจะเห็นได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม TikTok ไอ จี Facebook YouTube ไลน์ พวกนี้นะครับ ตอนนี้นะครับทุกแพลตฟอร์มมาเน้นการทำคลิปสั้นทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ขายของออนไลน์อยู่ แต่ยังไม่ได้ใช้คลิปสั้นในการปิดการขาย คุณกำลังจะเริ่มตกยุคแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เทรนด์มันกำลังมาแล้วครับว่าคลิปสั้นกลายเป็นรูปแบบคอนเทนต์ที่ปิดการขายได้ดีที่สุดในเวลานี้ครับ เมื่อก่อนอาจจะเป็นรูปภาพในยุคสมัยหนึ่งและในอีกยุคสมัยหนึ่งอาจจะเป็นการวิดีโอในอีกยุคสมัยหนึ่งอาจจะเป็นไลฟ์สด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณขายไม่ดีอยู่ หรือคุณอยากมียอดขายเพิ่มโค้ชบีแนะนำเลยนะครับว่าคอนเทนต์ที่คุณทำควรจะเป็นคอนเทนต์ในรูปแบบคลิปสั้นครับ เพราะทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ยต่างช่วยกระจายการมองเห็นให้กับคลิปสั้นเหล่านี้ครับ YouTube เองเนี่ยถ้าเกิดคุณทำคลิป short ขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะมีคนดูก็เยอะมากกว่าครับหรือแม้กระทั่ง TikTok เองนะครับซึ่งเป็นเจ้าตำรับของคลิปสั้นเนี่ยก็ส่งเสริมการมองเห็นให้กับคลิปประเภทนี้อยู่แล้วครับผมและแม้กระทั่ง ไลน์ นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันแชทเนี่ยก็ยังต้องเปิดตัวบูมคลิปสั้นขึ้นมาเลย เพราะว่าเทรนด์มันกำลังมาครับและแน่นอนทักษะหนึ่งเลยนะครับที่คุณจำเป็นต้องมีควบคู่กับการทำคลิปสั้นนั่นก็คือการตัดต่อคลิปสั้นให้เป็นหลายๆคนเนี่ยอาจจะตัดต่อไม่เป็นหรือหลายคนอาจจะตัดต่อเป็นแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือ คุณต้องมีความรู้เรื่องการตลาดนำการตัดต่อด้วย เพราะถ้าแค่ตัดต่อเป็นใช้แอปพลิเคชันเป็นคุณกดเข้าไปลองลองกดกดดูคุณก็พอจะตัดต่อได้ครับเพราะเดี๋ยวนี้สามารถทำจากมือถือได้เองกันแล้วทั้งนั้น แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดคุณมีความรู้ทางการตลาดนำการตัดต่อ คุณจะได้เปรียบคนอื่นเขามากคุณจะรู้เลยครับว่าคุณควรจะเอาส่วนไหนไว้หัวคลิป เพื่อให้คนหยุดนิ้วดูคุณ ควรจะเอาส่วนไหนไว้กลางคลิป เพื่อให้ดูคลิปคุณต่อ และคุณควรจะเอาส่วนไหนไว้ท้ายคลิป เพื่อให้คุณสามารถปิดการขายได้ ซึ่งไอวิชาการตลาดนี่แหละครับ ซึ่งคนตัดต่อคลิปส่วนใหญ่โดยทั่วไปนั้นเนี่ยก็จะรู้แต่วิธีการตัดต่อไม่รู้เรื่องการตลาด ส่วนไอคนที่รู้เรื่องการตลาดก็ตัดต่อไม่เป็นครับ ประเด็นคือคนสองคนเนี่ยมันไม่เคยมาเจอกัน แต่วันนี้โค้ชบีมีข่าวดีครับโค้ชบีทำคอร์สขึ้นมาคอร์สหนึ่งครับ คอร์สที่ แปด ของโค้ชบีแล้วนะครับ คอร์สสอนให้พวกเราเนี่ยสามารถตัดต่อคลิปสั้นด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวทำเองจากมือถือได้เลย แล้วที่สำคัญนะครับ จุดเด่นของคอร์สนี้เลยคือ เอาวิชาการตลาดครับนำการตัดต่อ คุณสามารถตัดต่อคลิปสั้นง่าย ๆ ด้วยมือถือคุณเองทำยังไงให้คุณตัดต่อคลิปแล้วขายของได้ ปังๆรัวๆมีคนทักเข้ามาหาคุณรัวๆปิดการขายได้เป็นร้อยเป็นพันบ้านต่อวัน ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการตัดต่อคลิปสั้นของคุณนี่แหละครับ แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าโค้ชบีนะไปถอดสูตรลับออกมาจากพันกว่าคลิปที่โค้ชบีนั่งศึกษา แล้วถอดปัจจัยความสำเร็จออกมาได้ ห้า สูตรลับ ซึ่งโค้ชบีเอา ห้า สูตรลับนั้นเนี่ยมาใส่ในคอร์สสอนทำคลิปสั้นคลิปนี้ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะปิดการขายด้วยคลิปสั้น อยากจะตัดต่อคลิปสั้นๆ จากมือถือด้วยตัวคุณเองเป็นโค้ชบีแนะนำให้คุณเรียนคอร์สคอร์สนี้เลยครับผม ถ้าสนใจนะครับ ทักเข้ามาหาแอดมินแล้วบอกแอดมินว่าอยากเรียนคอร์สสอนทำคลิปสั้นกับโค้ชบีครับ แล้วรับประกันว่าคุณจะขายดีขึ้นแน่นอนครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์